สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับช่องคนสู้ชีวิตพิชิตฝันนะครับ วันนี้นะครับมาเข้าครัวกันอีกแล้วนะครับ มาทำเมนูคนสู้ชีวิตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ แล้วก็ได้ลองไปทำทานดูนะครับ พร้อมบอกเคล็ดลับเทคนิคนะครับ ผัดอย่างแบบมืออาชีพนะครับ ผัดให้เหมือนกับมืออาชีพเลยนะครับ เมนูอะไรนะครับ เป็นเมนูที่นะครับคนสู้ชีวิตทุกคนต้องเคยทานนะครับ และทานบ่อยด้วยนะครับ ไข่เจียวคนสู้ชีวิตครับ วันนี้จะมาลองทำตามสูตรของคนสู้ชีวิตนะครับ ให้เพื่อนๆลองไปทำตามนะครับ รับรองอร่อยแน่นอนครับ ส่วนเคล็ดลับเทคนิคการผัดแบบมืออาชีพนะครับ วันนี้เราจะมาสอนนะครับ สอนและวิธีการฝึกนะครับ การสะบัดกระทะนะครับ วิธีการฝึกสะบัดกระทะนะครับอยากจะให้เพื่อนๆได้ลองไปฝึกกันนะครับ รับรองว่าถ้าทำตามแล้วนะครับ ดูแล้วทำตามนะครับ รอบเดียวนะครับ รอบเดียวผ่านแน่นอนครับ สามารถนำไปใช้ได้นะครับสะบัดได้อย่างมืออาชีพเลยนะครับนะฮะแล้วก็เคล็ดลับในการทำไข่เจียวคนสู้ชีวิตวันนี้นะครับ กรอบนอกนุ่มในอร่อยแน่นอนครับ เป็นเมนูที่ธรรมดาธรรมดาแต่รสชาติไม่ธรรมดาแน่นอนครับ อยากให้เพื่อนๆได้ลองไปดูกันนะครับ เดี๋ยวทำให้ดูนะครับช่วงนี้นะครับ ก็เสียงในคลิปนะครับ อาจจะยังไม่ดีขึ้นเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากไมค์ที่เราสั่งมานะ ไมค์ที่เราสั่งมาราคา ห้าสิบสาม บาทนะครับ ลองสั่งมาเฉยๆนะครับ ปรากฏว่าใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะครับ อดทนนะครับ อดทนฟังเสียงประมาณนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมีงบเมื่อไหร่นะครับ เดี๋ยวจะหาซื้อไมค์ที่มันมีคุณภาพนะครับ ให้เพื่อนเพื่อนๆได้ฟังเสียงที่มันมีคุณภาพมากขึ้นนะครับนะ เดี๋ยววันนี้นะครับ ก็จริงๆช่วงนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยมีเวลามาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ไม่มีเวลาในการอัพคลิปเลยนะครับ อาจจะต้องเว้นนะครับ เว้นช่วงระยะที่มันห่างนิดหนึ่งนะครับ เนื่องจากตอนนี้ร้านนะครับ ร้านโออาหารตามสั่งนะครับโอบ้านกะเพราตอนนี้เราพักไว้ก่อนนะครับ แล้วในส่วนตัวของผมเองก็ต้องไปเป็นไรเดอร์นะครับ ขับฟู้ดแพนด้านะครับ ส่งอาหารนะครับ ทั้งวันเลยนะครับ เพราะฉะนั้นจะมีเวลาแค่ช่วงพักนะครับ ประมาณชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนะครับ ที่จะมีเวลากลับมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะต้อง เว้นระยะในการลงคลิปไปสักสามถึงสี่ถึงห้าวันนะครับนะฮะยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตพิชิตฝันด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วิธีฝึกนะครับ การสะบัดกระทะนะครับ ฝึกรอบเดียว เข้าไปดูแล้วฝึกรอบเดียวเป็นแน่นอนครับ และไปลองกับเมนูจริงเลยนะครับ การสะบัดกระทะกับเมนูไข่เจียวนะครับ ไข่เจียวคนสู้ชีวิตกรอบนอกนุ่มในนะครับ ไปดูกันเลยครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวลองลองมาฝึกนะครับ เราลองมาฝึกขั้นตอนนะครับ วิธีการสะบัดกระทะนะครับ เราจะใช้เป็นข้าวสาร
นะครับ
ข้าวสารหรือ เม็ดถั่ว
เขียวก็ได้
นะครับ อะไรที่มันลื่นๆนะครับ เวลาใส่ลงไปในกระทะนะครับเนี่ย ครับ กระทะแห้งๆนะครับ แล้วก็ลองเขย่าดูครับเขย่าเขย่าเขย่าสะบัดอย่างเงี้ยนะครับ ครับ ดันไปข้างหน้าแล้วดึงกลับ ดันไปข้างหน้าแล้วดึงกลับนะครับ ลักษณะนี้นะครับ นะครับ อันนี้นะครับเม็ดข้าวสารเป็น
จะ
ข้าวแข็งนะครับนะฮะเวลาที่มันนะครับ
แข็งนะครับ มัน
เวลาเราซ้อมนะ
ไม่ต้องตก
ใจนะครับ ถ้ามัน ม้วนกลับลงมาแล้วมาโดนกับผิวกระทะแล้วมันกระเด็นนะครับ มันมีโอกาสเป็นไปได้เนื่องจากมันเป็นข้าวสาร
ที่เม็ดแข็งนะครับ
แข็งนะครับ แต่ถ้านะครับ เป็นตัวที่
เป็น
อาหารนะครับที่อยู่ในกระทะจริงๆแล้วนะครับ มันจะไม่ได้แข็ง
แข็งนะครับ
เวลามันม้วนกลับลงมานะครับ เวลามันม้วนกลับลงมามันจะไม่กระเด็นนะครับ
กับลง นะ
อันนี้เราใช้ในการฝึกเท่านั้นนะครับ
เราใช้ ฝึกเท่า
ใช้ในการฝึกเท่านั้นนะครับ ตัวเม็ดข้าวสารหรือจะใช้เม็ดถั่วเขียวก็ได้นะครับนี่ฮะ เขย่าเขย่าเขย่าก่อนนะครับ แล้วก็สะบัดนะครับ เวลาฝึกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ทุกคนลองไปฝึก
กันดูนะครับ
ลองไปฝึกกันดูนะครับ ไม่ต้องใช้ข้าวสารนะครับนะฮะ
อ่านเยอะนะครับ
ลองไปฝึกกันดูนะครับ
ดูนะ
อ่ะเดี๋ยวเราไป ทำเมนู
จริงให้ดูเลยนะครับ
ไข่เจียวคนสู้ชีวิตนะครับอ่ะอันนี้ทุกคนลองไปฝึกดูแล้วกันนะครับ
อ่ะเรามาเริ่มทำกันเลยนะครับไข่เจียวคนสู้ชีวิตนะครับ อันดับแรกก่อนเลยครับเทคนิคเดิมนะครับเคล็ดลับเดิมที่เคยบอกไปนะครับ น้ำมันร้อนน้ำมันเย็นเนาะตอนนี้โอเค เราเบิร์นกระทะนะครับน้ำมันร้อนได้ที่แล้วนะครับเดี๋ยวเรา เทน้ำมันร้อนออกก่อนนะครับ โอเคเราใส่น้ำมันเย็นลงไปนะครับ โอเค ไข่ไก่สองฟองนะครับก็จะน้ำมันประมาณนี้นะครับ ออกสักหน่อยหนึ่ง โอเค ตอนนี้กระทะมันยังร้อนอยู่นะครับ แล้วก็ เราเติมน้ำมันใหม่นะครับ ซึ่งเป็นน้ำมันอุณหภูมิปกติลงไปแล้วนะครับ นี่ครับ ไข่นะครับ ที่เราเตรียมไว้สองใบนะครับ ปรุงรสเรียบร้อยแล้วครับ มีพริกไทย นะครับ เติมผงชูรสไปนิดนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นซีอิ๊วขาวหรือน้ำปลาก็ได้นะครับ อ่าตอนนี้เตาได้ที่แล้วนะครับ ใส่ไข่ลงไปเลย ไม่ติดกระทะครับดูครับ ไข่ร่อนนะครับ ไข่ร่อนเลยนะครับ ไม่มีติดกระทะแน่นอนนะครับ ใช้สูตรเดิมของเรานะครับ น้ำมันร้อนน้ำมันเย็นดูนะฮะ อ่าเดี๋ยวร่อนไข่แป๊บหนึ่งนะ ให้มันได้ที่สักด้านหนึ่งก่อนนะครับนี่ครับดูครับ ไม่มีติดกระทะนะครับ ครับน่าทานมากนะครับ นี่อยากให้เพื่อนๆได้ได้ได้กลิ่นมากเลยนะครับ ดูฮะอยากให้เพื่อนๆลองได้กลิ่นมากเลยนะฮะ หอมมากครับ ครับ ไฟปานกลางนะครับเราใช้ไฟเป็นไฟปานกลางแล้วนะครับ เทคนิคที่บอกไปนะครับ เบิร์นไฟให้กระทะร้อนได้ที่นะครับ น้ำมันร้อนน้ำมันเย็นนะครับ เปลี่ยนน้ำมันนะครับ แล้วก็เอาน้ำมันอุณหภูมิปกติลงไปนะครับนี่ครับร้อนครับไม่ติดแน่นอนครับ โอเค กลับด้านมันสักนิดหนึ่งนะครับ ด้านนอกนะครับ จะเหลืองแล้วกรอบนะครับดูฮะ ด้านนอกจะเหลืองแล้วกรอบนะครับ หอมมากครับ ตัวนี้เรากดนะครับ กดไม่ได้ว่าให้น้ำมันมันออกก็ก็ส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่า ถ้าเรากดลงไปแล้วนะครับ จะทำให้ผิวด้านนอกนะครับ กรอบนะครับ อ่าดูครับ เหลืองหอมได้ที่แล้วนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูสักหน่อยนะครับ ใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ เราทำการเร่งไฟเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับ ให้น้ำมันมันเริ่มเดือดนะครับ เพื่อไล่น้ำมันออกจากตัวไข่ไม่ให้มันอมน้ำมันนะครับ นี่ครับ ใกล้จะได้แล้วนะครับ ครับ เนี่ยกรอบแน่นอนครับด้านนอกจะกรอบแน่นอนครับ ด้านในจะนุ่มนะครับนี่ฮะ หอมมากครับ ไข่ของเราใกล้จะได้ที่แล้วนะครับ ครับ กรอบนอกนุ่มในแน่นอนครับนะฮะ โอเค ไข่ของเราได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวรอสะเด็ดน้ำมันนิดนึงนะครับ เหลืองหอมน่าทานนะครับนี่ฮะ กรอบนอกนุ่มในแน่นอนครับนะครับ วิธีนี้นะครับ จะทำให้นะครับ ไข่ไม่อมน้ำมันนะครับเพิ่มอุณหภูมิก่อนอ่าเพิ่มไฟให้ร้อนขึ้นนะครับก่อนที่จะเอาไข่ลงนะครับมันจะไล่น้ำมันออกจากตัวไข่นะครับ นะ นี่ครับหอมกรอบแน่นอนครับกรอบนอกนุ่มในครับถ้าแบบนี้นะครับและดูวิธีการนะครับ สะบัดกระทะนะครับ อ่าอย่างที่เราสอนกันไปเนาะ วันนี้พื้นที่ค่อนข้างคับแคบนะครับผมขยับเตาออกมานะครับก็จะมีปัญหานิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับทำให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ นะฮะถ้าเป็นถ้าเป็นตัวอาหารนะครับที่อยู่ในกระทะจริงๆนะครับ มันเวลาเราสะบัดไปแล้วนะครับเวลามันหล่นลงมาโดนกระทะนะครับ นะฮะเวลาหล่นลงมาโดนกระทะนะครับมันจะไม่กระเด็นกระดอนเหมือนตอนที่เราฝึกนะครับอ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยว ไปทานกันนะครับเดี๋ยวจัดจานแล้วก็ไปทานกันนะครับไปดูครับว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ อ่ะไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไข่เจียวคนสู้ชีวิตนะครับจัดจานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาทานด้วยกันนะครับ น่าทานมากครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูอีกรอบหนึ่ง กรอบนอกนะครับนุ่มในแน่นอนครับไม่มีอมน้ำมันครับ ใช้เคล็ดลับที่บอกไปนะครับ นะกรอบจริงๆครับนี่ฮะ กรอบนอกนุ่มในมากๆครับ รสชาติที่ปรุงไปกำลังดีเลยนะฮะนะฮะ ลืมน้ำ นะฮะ หนึ่งในเมนูยอดฮิตของคนสู้ชีวิตนะครับ ไม่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ก็ไข่เจียวครับนี่ฮะ กรอบนอกนุ่มในครับ กับเคล็ดลับที่บอกไปนะครับ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดู เสียงอาจจะยังไม่ค่อยดีนะครับ ไมค์ที่สั่งมาราคาห้าสิบสามบาทนะครับ ใช้ไม่ได้ลองแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเก็บเงินก่อน ใครที่ทำไข่เจียวกินเป็นประจำนะลองเอาสูตรของผมไปใช้ดูนะครับ ลองเอาสูตรของผมไปใช้ดูนะฮะกรอบนอกนุ่มในแน่นอนครับไม่มีติดกระทะครับ เวลาสะบัดนะครับร่อน แน่นอนครับไม่มีติดแน่นอนครับนี่ฮะ คำโตๆครับ อร่อยแบบคำโตๆนะฮะนี่ครับเต็มคำ เมนูธรรมดา แต่ความอร่อยไม่ธรรมดานะครับ ลองเอาเทคนิคไปใช้ดูนะ นะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะใส่เป็นหมูสับไปด้วยก็ได้นะฮะ เป็นไข่เจียวหมูสับนะครับ บางคนอาจจะใส่เป็นซอสนะครับ ใส่ที่หลังนะครับ ซอสมะเขือเทศ ซอสพริก แต่อันนี้ของผมปรุงมาพอดีแล้วนะฮะ กรอบนอกนุ่มในรสชาติกลมกล่อมครับ เนี่ยฮะคำโตๆ อร่อยมากนะครับนี่ฮะหมดแล้วให้เพื่อนดู
ดูครับ หมดแล้ว อร่อยมากครับ
กินน้ำก่อน เรียบร้อยแล้วนะครับ ทำเมนูนะครับไข่เจียวคนสู้ชีวิตให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ วิธีการทำ วิธีการสะบัดกระทะนะครับ นะครับลองไปฝึกลองไปทำดูนะครับ เมนูง่ายๆเมนูธรรมดาแต่สามารถทำได้อย่างมืออาชีพนะครับ รสชาติออกมาไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับกรอบนอกนุ่มในนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ ทานไข่เจียวกันบ่อยอยู่แล้วเนาะทานไข่
เจียวกันบ่อยอยู่แล้ว ก็
ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เทคนิคของผมนะครับเคล็ดลับด้วยนะครับ วันนี้เราจะคุยกันได้ไม่นานนะครับเพราะว่า เดี๋ยวจะต้องไปมีเวลามีเวลาไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวอีกชั่วโมงเดียวนะครับ ก็ต้องออกไป เป็นไรเดอร์นะครับขับ foodpanda นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้จะคุยกันได้ไม่นานนะครับ ก็นำเทคนิคนะครับ มาฝากเพื่อนๆนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ไม่มีเวลา เพราะว่าตอนนี้ร้าน โอ๋บ้านกะเพรานะครับ ร้านอาหารตามสั่งของเราขอพักไว้ก่อนนะครับ ขอพักไว้ก่อนแล้วก็ ตอนนี้ผมก็เลยต้องหันไปขับ เป็นไรเดอร์ foodpanda ตัวเลยนะฮะ
เต็ม อย่างเต็มตัวเลย
นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาในการที่จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ก็จะใช้เวลา ในช่วงพักนะครับ ช่วงพักเบรกจากการวิ่งนะครับ ก็จะไม่ค่อยมีเวลานะครับ นะฮะก็อาจจะเว้นช่วงไป นานกว่าเดิมหน่อยยังไงก็ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กับคนสู้ชีวิตด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ต้อง ขอลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปพักผ่อนก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็ต้องออกไปวิ่งนะครับ แล้วก็คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรยังไงฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับ ติดตามนะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ นะฝากทุกคนติดตามกำลังใจให้ด้วย จริงๆอยากจะพาออกจากห้องครัวนะอยากจะพาออกจากห้องครัวบ้างนะครับ แต่ว่า
ยังไม่มีเวลานะครับ ยังไม่มีเวลานะครับ ว่า คือตอนนี้ยังยุ่งอยู่เลยนะครับเนี่ยฮะมัน วิถีของคนสู้ชีวิตครับ ถ้ายังไง อะไรได้ตามก็ต้องทำไว้ก่อนนะครับ ยังไงฝากทุกคนเป็นกำลังใจด้วยกันเนาะกดไลค์กดแชร์ นะครับ กด subscribe นะครับ กดติดตาม นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วย อ่ะวันนี้เดี๋ยวพบกันแค่นี้ก่อน กินหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับง่ายๆ เมนูของเราง่ายๆครับ เมนูคนสู้ชีวิตไม่ต้องอะไรมากมาย แต่อร่อยแน่นอนนะครับ เอาเคล็ดลับและเทคนิคไปลอง
ใช้ดูครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ที่เข้ามาชมนะครับ คลิปหลายๆคลิป
สามสามสี่คลิปที่ผ่านมานะครับ ก็มียอดวิวนะครับ หลักพันหลักสองพันขึ้นทั้งนั้นเลย ยังไงก็กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะครับ แล้วคลิปต่อไปนะครับ เราจะเอาอะไรมาฝากเดี๋ยวเพื่อนๆคอยเป็นกำลังใจให้เราด้วย ขอบคุณมากครับ